สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ TNN Golf Club กันอีกแล้วนะคะ และวันนี้รวมตัวกันเลยค่ะ มาทั้ง JJ และ GG เลย เจเจกับจีจี้ส่วนใหญ่กิจกรรมทำร่วมกันตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีตารางไหมคะว่า วันนี้ว่ายน้ำวันนี้ซ้อมกอล์ฟ
มีค่ะก็วันจันทร์จะไปว่ายน้ำอังคารก็จะมาเรียนกับโปรแอนดรูที่นี่อะค่ะแล้วก็พุธกับพฤหัสจะไปหาโปรพีทแล้ววันศุกร์ก็จะว่ายน้ำ
แล้วจีจี้ก็จะตามไปด้วย
ใช่
ค่ะ
ก็จะไปกับพี่เจเจ ไปไดก็ไปพร้อมกัน
ค่ะ
เวลาไปไหนไปด้วยกัน ทีนี้ใครหน้าที่รับส่งล่ะคะ
แม่ค่ะเพราะว่าแม่จะไปรับที่โรงเรียนค่ะแล้วก็พาไปทำกิจกรรมส่วนพ่อก็ทำงานอยู่ที่สุราษฎร์ค่ะ
นอกจากกอล์ฟล่ะคะ เล่นอะไรกันบ้างคะ
มีบาสค่ะ
อ๋อเล่นบาสเกตบอล มีหน้าตัวสูงมาก แล้วจีจี้อะลูก
แบดมินตันค่ะ
เล่นแบดมินตัน แล้วถ้าในอนาคตล่ะคะลูกอ่ะจีจี้ก่อน ในอนาคตอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักเต้นค่ะ
นักเต้นอะแล้วเจเจอะคะ
อยากเป็นนางแบบค่ะ
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยากจะเล่นบ้าง หนูอยากจะเชิญชวนยังไงบ้างคะ
ก็เวลาเล่นกอล์ฟใช่ไหมคะเราก็จะเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็เพื่อนที่ดีอะค่ะก็เวลาตีกอล์ฟด้วยกันเราก็จะสนุกอะค่ะก็คือกอล์ฟทำให้หนูใจเย็นขึ้นค่ะแล้วก็มีสติมากขึ้นเพราะเวลาสมมติเวลาคนอื่นตีช้าแล้วเราก็ต้องรอเขาเราก็ต้องใจเย็นค่ะถ้าเรารีบไปเราก็ตีกอล์ฟไม่ดี
อ๋อ แล้วจีจี้อะลูก
ก็สมมติที่เราต้องขับรถไปใช่ไหมคะ เราก็ได้ชิมของอร่อยของจังหวัดนั้นค่ะ
<laughs> โอ้ยชิมของอร่อยของจังหวัดนั้น ตัวเลยกลมแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งเท่าที่มองคือน้องๆแต่ละคนมีระเบียบวินัยกันมาก นอกจากมีเพื่อนเยอะกับไปกินระหว่างทางอะล่ะลูก
ก็น่าจะมีกฎวินัยนะคะ เป็นแบบเรากอล์ฟมันจะมีกฎของมันนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กฎใหม่ ๆ ไปด้วยค่ะ
มีกฎมีระเบียบ จริงๆแล้วพี่ก็อยากดูพวกหนูซ้อมด้วยนะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยไหมว่าหนูซ้อมเป็นยังไงบ้าง แล้วสัปดาห์หน้าค่ะมาดูกันว่าชีวิตของนักกอล์ฟทั้งสองคนนะคะ จะเป็นแบบไหนในการฝึกซ้อมและในการแข่งด้วยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ